สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิว มนต์ โอม กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มเข้าเดือนใหม่ เดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามลุงพลป้าแตนมาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเต็ม สำหรับคดีของน้องชมพู่ ที่ทำให้มีเรื่องราว เกิดขึ้น ในประเทศไทย เป็นเรื่องที่พลิกชีวิตของคนหลายๆคน ให้เปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตไปได้อย่างหลากหลาย เกิดอาชีพใหม่ ก็ไม่เชิงถือว่าใหม่นะครับ ก่อให้เกิดความสำคัญของอาชีพ เสริมสร้างรายได้ในการเป็นยูทูบเบอร์ เป็นแหล่งกำเนิดยูทูบเบอร์มือใหม่ และ ผลักดันยูทูบเบอร์ในสายของลุงพลขึ้นมาอีกหลากหลายช่อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกาลเวลานะครับสำหรับการติดตามวิถีชีวิตลุงพลป้าแตน และบุคคลที่เกี่ยวข้องที่รายล้อมรอบตัวกับชีวิตลุงพลป้าแตนทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆที่มีผู้เข้าชมสนใจก็ให้เกิด เอฟ ซี ขึ้นมาอย่างมากมายสำหรับ สิบสอง คลิปนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรกฝนตกลุงจัดบ้าน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา จัดร้านผ้าป้าแตนใหม่กันครับ แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นสามพันยี่สิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมายังไม่เสร็จ ยอดวิว สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หกพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา จัดโปรลุงป้ากับมาดิพีท บายรัชนี ยอดวิว สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เรื่องกล้วยกล้วย แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว หกพันห้าร้อยแปด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา จัดไปครับ เอฟ ซี แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดียามเช้าครับ แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สามหมื่นห หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมาทำเพื่อลูกชายคนเล็ก แฮชแท็ก มนต์ โอม แฮชแท็ก ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว หกหมื่นสองพันเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ แปดพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมามอบไข่ยูทูบเบอร์ ยอดวิว ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมาแจกไข่ ยอดวิว สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลขึ้นทำอะไรบนนี้ ด่วนด่วน ยอดวิว สี่หมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พรุ่งนี้มีงานงอกตรงนี้ แฮชแท็ก มนต์ โอม แฮชแท็ก ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันหนึ่งร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตาม แปดหมื่นห้าพันสองร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบสองล้านห้าแสนสามหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย แปดพันสามร้อยสิบเจ็ด ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คลิป จากข้อมูลผู้ติดตาม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ที่ผ่านมา จำนวนผู้ติดตาม แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย คน ผ่านมาระยะเวลา สี่ วัน ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็น แปดหมื่นห้าพันสองร้อย คน เพิ่มขึ้นมาโดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ ผ่านมาเพียงแค่ สี่ หรือ ห้า วัน สำหรับการเข้าชม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ผู้เข้าชมจำนวน สิบสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ครั้ง และในวันนี้มีผู้เข้าชมจำนวน สิบสองล้านห้าแสนสามหมื่น ครั้ง ถือว่าทั้งผู้ติดตามและผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ทั้งนี้อาจเป็นไปได้ว่าในระยะหลังๆช่องมนต์ โอม ลุงพลได้มีบทบาทในเรื่องของการนำเสนอมากขึ้น และได้ทำหน้าที่ยูทูบเบอร์ด้วยตนเอง ซึ่งมี เอฟ ซี ผู้เข้าชมอีกหลายๆท่านให้ความสนใจทั้งเป็น เอฟ ซี และเป็นประชาชนทั่วไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องราวที่สามารถทำให้ผู้คนเข้าไปติดตามชีวิตของลุงพลและป้าแตนไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ชื่อเสียงของลุงพลเป็นที่เลื่องลือกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อน เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน มุมมองของคนแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน คนไทยมักจะเป็นคนที่ขี้สงสารและคอยช่วยเหลือผู้อื่น มีความเป็นมิตร นี่เป็นส่วนหนึ่งของนิสัยคนไทย และเรื่องที่เด่นๆของคนไทยส่วนใหญ่ รู้หมดทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น แต่ไม่รู้เรื่องของตัวเอง ครับคำนิยามต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมได้เห็นกันอยู่ทุกวัน ความคิดเห็น ความเห็นต่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งก่อให้เกิดความอิจฉาริษยา หากบุคคลใดไม่รู้จักการใช้สติในการควบคุมตัวเอง ก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดเป็นเรื่องราวที่ให้ร้ายกับตัวเอง ส่งผลถึงครอบครัว ครับก็ขอฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านและผู้เข้าชมที่ได้ติดตามรับชม ในส่วนของ Pkbee Lifestyle ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับกำลังใจคำแนะนำคำชี้แนะ ไม่มีอะไรถูกเสมอไปครับ ทุกคนย่อมมีการผิดพลาดกันทั้งนั้น สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีๆ ก็ขอฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ สิ่งไหนที่ไม่ดี Pkbee Lifestyle ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับการทำคลิปข้อมูลสถิติของลุงพลและป้าแตน เพียงเพื่อต้องการให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับรู้ถึงความคืบหน้า ค่านิยมของตัวลุงพลและป้าแตน ในฐานะเพื่อนๆ เอฟ ซี เดียวกัน และในวันนี้ลุงพลกับป้าแตนก็มีภารกิจอันหนักหน่วงที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องการจำหน่ายสินค้า การทำร้านผ้า เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็จะเห็นเพื่อน เอฟ ซี ได้ส่งกำลังใจอุดหนุนสินค้าของป้าแตนเป็นอย่างมาก และเข้าติดตามชมช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนต์ โอมเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย นี่แหละครับถือเป็นกำลังใจสำหรับยูทูบเบอร์กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากการชมโฆษณาจนจบของทุกท่านส่งเสริมให้เกิดรายได้สำหรับยูทูบเบอร์เหมือนกับการที่ท่านได้ให้เงินกับยูทูบเบอร์โดยที่ท่านไม่ต้องล้วงจากกระเป๋าของตนเอง เพียงเข้าชม กดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ได้สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ